พระที่โยมปวารณา พระที่โยมปวารณานะครับต้องการจะเดินทาง ถ้าพระให้พิจารณาบัตรเติมโทรศัพท์แล้วนำไปแลกตั๋วเดินทางได้หรือไม่อย่างไร แล้วจะทำให้ยากทำไมครับก็ให้โยมพิจารณาตั๋วเดินทางไปเลยก็จบนะครับผ่านนะครับ <laughs> จะทำให้ยากทำไมจะไปให้โยมพิจารณาบัตรเติมโทรศัพท์มาแล้วก็ไปแลกตั๋วเดินทางอะไรอีกทำไมให้วุ่นวาย หมายความว่าไงนะครับ อ๋อเดินทางต่อไปเรื่อยๆครับ ถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่ว่าคำพูดต้องสมควรนะ เวลาพูดต้องพูดยังไงครับถ้าเรามีของที่เป็นกัปปิยะอยู่ไอ้บัตรเติมโทรศัพท์เนี่ยเป็นกัปปิยะอยู่นะครับ ไม่ใช่เงินใช่ไหม เราจะพูดยังไงดีจะไปบอกโยมเขาบอกว่าอาตมามีบัตรเติมโทรศัพท์ แต่อาตมาไม่ต้องการบัตรเติมโทรศัพท์นี่นะ อาตมาต้องการตั๋วรถไปไหนก็ว่าไป ให้โยมเข้าใจโยมก็จะจัดการให้นะครับ เอาอย่างนี้นะจำได้ไหมครับสำนวน อาตมามีสิ่งนี้แต่อาตมาไม่ต้องการสิ่งนี้อาตมาต้องการสิ่งนี้ เนี่ย
ครับ
ครับสำนวน เคยลองใช้กันไหมครับ
เคยครับ
เป็นยังไงบ้างครับโยมเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจครับ
อ้าวแสดงว่าโยมฉลาดนะครับ
ผมขอโอกาสเป็นประสบการณ์นะครับนะ
ครับ ครับ
เล่าสู่เพื่อนๆสาธมิกฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมไปไหนก็ท่านอาจารย์อมรเนี่ยแหละท่านเป็นพิธีกรตอนเนี้ยท่านจะเป็นพยานให้ผมได้ นะครับเพราะว่าผมมาจากอะไรนะอาจารย์อุบลเนาะเรามาจากดอนตาดไห้เนาะแล้วเรามาจะมาเผาหลวงพ่อคำเขียนใช่ไหม หลวงพ่อคำเขียนนะครับมาก็พอมาถึงบขส.ก็ลงรถกลางดึกครับจะไปพักวัดวัดหนึ่งแต่ว่ามันดึกแล้วก็เลยไปไม่ได้โยมเขาก็จะมารับก็มารับไม่ถูกครับก็เลยเดินครับ เดินไปก็ไปเจอโรงเรียนครับก็เลยเข้าไปนอนโรงเรียนครับขอยามเข้าไปนอนโรงเรียนจุงกัดแทบตายครับ เพราะตอนเช้าครับตอนเช้าลูกบิณฑบาตครับตลาดอยู่ไหนอาจารย์เดินเข้าไปเลยครับตลาดหาตลาดครับก็เดินอุ้มบาตรนั่นแหละครับไปก็บิณฑบาตไปเสร็จสับเรียบร้อยคือได้เข้าปลาอาหารฉันอุดมสมบูรณ์เหลือครับทีนี้ อาหารบิณฑบาตเหลือ พอเหลือปุ๊บทำยังไงอาจารย์จะเพลแล้วนะก็คือ ตีตั๋วเรียบร้อยแล้วคือโยมก็โทรมาจองตั๋วให้อะไรให้นะ ทีนี้มันจะเพลครับเราก็เคยฉัน2 ครั้งเนาะเช้ากับเพลที่มันมีเหลืออาหารอยู่ครับผมก็เลยใช้สูตรนี้แหละครับ เนี่ยอาตมามีสิ่งนี้แต่อาตมาไม่ต้องการสิ่งนี้แต่อาตมาต้องการ ผัดกะเพราหมู ครับ <laughs> ผมก็พูดอย่างนี้จริงๆครับก็วันนั้นก็ได้ผัดกะเพราหมูจานหนึ่งเต็มๆแล้วครับแล้วก็ไอ้สิ่งนั้นอ่ะก็คือมันมีหลายอย่างมาเลยครับทั้งขนมนมเนยหลายเยอะแยะเลยครับถุงอย่างใหญ่เลยครับ
โอ้ดีครับมีประสบการณ์จริงนะฮะ ผมยังไม่เคยใช้จริงเลยนะเนี่ยที่พูดให้ฟังเนี่ย แต่ในแบบเขาว่าอย่างนั้นอาจารย์มนัสเคยไหมฮะ อ๋ออาจารย์ถามว่าทำไมท่านกล้านะครับ
ลูกตถาคตครับ
อ๋อ
ผมศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนผมก็ต้องกล้าเลยครับ
ครับ
ผมไม่อายอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่ได้กินมันจะตาย
ครับ คราวนี้ผมจะพูดให้ฟังหนึ่งมุมที่เป็นอาบัติได้นะครับอย่าไปคิดว่าอาบัติจะมีเฉพาะกรณีเราเงินไปซื้อของนะครับแม้ของที่เรามีเนี่ยเป็นของสมควรเป็นกัปปิยะอยู่เนี่ยแต่ถ้าเราพูดไม่ถูกอ่ะเป็นอาบัตินะ เป็นนิสกีเหมือนกันนะครับในข้อกายวิกยะสิกขาบทเช่นถ้าบอกว่า โยมเอาบัตรเติมเงินนี้ไปแล้วเอาตั๋วแลกตั๋วรถมา พวกนี้ไม่ได้เลยนะ หรือว่าเอาตั๋วรถกับบัตรเติมเงินเนี่ยมาแลกกันการพูดพวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องบอกอย่างที่บอกไปเนี่ยก็คือว่าอาตมามีบัตรเติมเงิน แต่อาตมาต้องการตั๋วรถพูดแค่นี้ก็ได้นะครับโยมมันก็ฟังเข้าใจเขาก็จะจัดการให้นะครับ ก็ผ่านไปนะครับข้อนี้ สลับกันไหม ต่ออีกสักข้อนึงนะครับ อ๋อ กรณีปันเตชาลีเมื่อกี้อาจารย์มนัสเสนอว่าเราน่าจะมักน้อยนะครับเนี่ยอาหารเราก็มีอยู่ทำไมเราถึงไม่แลกอาหารมาอีก อ๋อ อาจารย์ปันเตชาลีบอกมันไม่ใช่ข้าว อยากจะกินข้าวอย่างนี้นะครับอยากจะฉันข้าว ก็มีเหตุผลอยู่ครับอาจารย์ มี ปัญหานี้ผมเจอบ่อยมากเลยนะครับเรื่องกรณีพระอาพาธเราสามารถฉันอาหารได้หรือเปล่าเคยเจอกันไหมครับคนถามมา บ่อยมากเลยนะตอบไม่รู้กี่เป็นสิบสิบรอบแล้วก็ถามมาเรื่อยนะครับเรื่องพระอาพาธฉันได้หรือเปล่า เขามีเหตุผลของเขานะครับว่าไอ้ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนะครับที่พุทธพจน์หนึ่งที่คัจฉาปรมาโลคานะครับ โรคเนี่ยมีความหิวเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความหิวก็เป็นโรค นะดังนั้น หรือว่าอาพาธต่างๆเนี่ยก็สามารถฉันได้คิดอย่างนั้น ฉะนั้นวิธีการดูว่าเป็นอาบัติหรือเปล่าทำยังไงครับ เราต้องจำสองอย่าง องค์กับอนาบัตินะครับวิธีการตรวจสอบเองเลยนะครับถ้าเราสามารถจำสองอย่างนี้ได้เนี่ยเราไม่ต้องไปถามใครเลยว่าเป็นอาบัติหรือเปล่า องค์กับอนาบัติ อ้าวฉะนั้นองค์ของการฉันในเวลาวิกาลคืออะไรครับหนึ่งเป็นเวลาวิกาลคือตั้งแต่เที่ยงตรงไปจนถึงก่อนอรุณจะขึ้นวันต่อไปนะครับ สองเป็นยาวกาลิกคือเป็นพวกอาหารสามมีการกลืนกิน จำองค์ได้แล้วนะครับเป็นเวลาวิกาล นะเป็นยาวกาลิกแล้วก็มีการกลืนกินนะครับจำง่ายคราวนี้เราดูอนาบัติสิครับว่ามีไอ้เรื่องอาพาธหรือเปล่า อนาบัติก็คือ กรณีเป็นการอยู่คือยังไม่เลยเวลาฉันน่ะ ภิกษุก็เข้าใจว่าเป็นการด้วย ก็คือฉันในเวลาปกติอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่มีอาบัติอยู่แล้ว สองภิกษุฉันยามกาลิกเป็นต้นในเมื่อมีเหตุ ก็คือพวกน้ำปานะพวกอะไรเนี่ยมันฉันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับในวิการนี่ก็ไม่เป็นอาบัติ กรณีวิกลจริตข้อที่สาม วิกลจริตเนี่ยคือพวกแยกไม่ออกระหว่าง ไฟกับพระอาทิตย์เป็นต้นนะครับ ข้อที่สี่ภิกษุต้นบัญญัติก็ได้แก่พวกภิกษุสัตตรสาวัคคีนะครับสุดท้ายภิกษุผู้มักเรออ้วก นะพวกนี้ก็เป็นข้อยกเว้นให้นะครับฉะนั้นมีไหมครับอาพาธ ไม่มีนะครับจะป่วยขนาดไหนก็ตามก็ฉันไม่ได้ครับ ครับมันจะมีเป็นพิเศษอยู่ครับอาจารย์เพนยาพิเศษก็คือพวกน้ำต้มเนื้อนะครับพวก น้ำถั่วเขียวต้มนะครับไม่ใช่น้ำต้มถั่วเขียวไม่ใช่ถั่วเขียวต้มนะครับ ไม่ใช่ถั่วเขียวต้มน้ำนะครับน้ำถั่วเขียวต้ม นะเป็นตัวน้ำของนี้นะครับ เฉพาะน้ำนะครับ ที่ฉันได้เหมือนกันถ้าเกิดป่วยแต่ส่วนใหญ่ต้องไปดูอีกทีนะครับอาจารย์ป่วยโรคอะไรนะครับอย่างเช่นบางทีโรคท้องร่วงโรคอะไรที่จะตายเอานะครับบางทีก็ฉันได้แต่ก็เป็นยาอยู่ดีแหละไม่ใช่อาหาร ก็คือต้องฉันพวกยาอยู่ดีแหละนะครับ
ผมเจ็บเท้าครับอาจารย์ เจ็บเท้า
ครับ อาพาธแต่ละสิกขาบทไม่เหมือนกันนะ อาพาธแต่ละสิกขาบทไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นไปเหมารวมไม่ได้นะครับ ครับขอได้ครับอาจารย์ ครับ
ไม่ผมหมายถึงว่า ไอ้ผมเจ็บเท้าน่ะจะไปขอ ไปเอาไอ้น้ำต้มเนื้อมาฉันอันนี้ไม่เข้ากันครับมันไม่ใช่เหตุที่จะฉันตรงนั้นคือเราได้ไอ้ตัวนี้มาฉันแล้วมันจะหายโรคของเรานะครับมันถึงจะฉันได้ ไม่ใช่โอ้ปวดเท้าฉันน้ำต้มเนื้อดีกว่าวันนี้อะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ครับอีกข้อนึงก็ได้นะเกี่ยวข้องกันเรื่องการฉันอยู่นะครับเรื่องการห้ามพัด นะ เราห้ามพัดกันไหมครับเวลาโยมมาถวาย นะไอการห้ามพัดเนี่ยมีผลยังไงครับ ถ้าเราห้ามพัดไปแล้วเนี่ย เราลุกจากอาสนะจากที่นั่งตรงนั้นไปแล้วนะครับ เรามาฉันอาหารอีกโดยไม่ได้ทำอนัตติริตะวินัยกรรมก่อนตรงนี้ต้องอธิบายทั้งหมดเลยเนี่ย ก็จะเป็นอาบัติปจิตตีนะครับด้วยปฐมปวารณาสิกขาบท ฉะนั้นต้องเรียนรู้เหมือนกันนะครับเรื่องการห้ามพัดเนี่ย วิธีการที่เราจะชัดที่เราจะง่ายไม่ต้องห่วงสิกขาบทนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเรากำลังฉันอะไรอยู่แล้วมีคนเอาอาหารมาถวายเพิ่มเนี่ย เข้ามาใกล้ๆกับเราเนี่ยนะครับเรายื่นของมาถวายแล้วเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปห้ามนะครับ รับไปก่อน จะฉันหรือเปล่าอีกเรื่องนึงเพราะว่าถ้าเกิดห้ามไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีงานเข้านะครับถ้าจะฉันอีกนะครับต้องมีวิธีการอีกครับ อ๋อเรื่องอะไรคราวนี้มาลองฟังทวนอีกก็ดีนะครับถึงใครจะเคยเรียนมาแล้วก็จริงอะเรื่องการห้ามพัดเนี่ย องค์5ของการห้ามภัตนะครับตามศัพท์บาลีเรียกว่าการปวารณานะครับ ปวารณามีอรรถหลายอย่างมีความหมายหลายอย่างในบางแห่งหมายถึงการเชื้อเชิญนะครับเช่นที่เราฟังมาหลายวันแล้วเรื่องการปวารณาด้วยปัจจัยสี่ นี่ปวารณาในที่นี้มีอรรถเชื้อเชิญนะครับส่วนการห้ามภัตเนี่ยใช้ศัพท์ว่าปวารณาเหมือนกันแต่หมายถึงการห้ามนะครับ ก็การห้ามภัตเนี่ยมีองค์5อย่าง ถ้าคำว่าองค์เมื่อไหร่แสดงว่า ต้องมีครบนะครับต่างจากเหตุนะถ้าเหตุคือแค่ใดข้อหนึ่งใช่ไหมครับแต่ถ้าองค์คือต้องครบ ฉะนั้นต้องจำองค์ให้ได้นะครับองค์การห้ามภัต5อย่างหนึ่งก็คือ ฉันอยู่ครับสอง มีอาหารปรากฏขึ้นมา พูดพร้อมกันเลย หนึ่งฉันการฉันปรากฏสองโภชนะปรากฏสามทายกอยู่ในหัตถบาทสี่ทายกน้อมโภชนะนั้นเข้ามาห้าการห้ามปรากฏ จำก่อนไหมครับหัวข้อ หนึ่งการฉันปรากฏสองโภชนะปรากฏสามทายกอยู่ในหัตถบาทสี่ทายกน้อมโภชนะนั้นเข้ามาห้าการห้ามปรากฏอีกทีหนึ่งหนึ่งการฉันปรากฏสองโภชนะปรากฏสามทายกอยู่ในหัตถบาทสี่ทายกน้อมโภชนะนั้นเข้ามาห้าการห้ามปรากฏนะครับจำหัวข้อได้แล้วนะครับ การฉันปรากฏและโภชนะปรากฏเนี่ยพูดพร้อมกันไปเลยคือภิกษุกำลังฉันอยู่ ซึ่งฉันอะไร ฉันโภชนะห้าอยู่ อันที่จะเป็นการห้ามภัตได้เนี่ยต้องหมายถึงภิกษุฉันโภชนะห้าอยู่นะครับไม่ได้ฉันขนมอย่างอื่นนะ โภชนะห้ามีอะไรบ้างครับคือฉัน ข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาและเนื้อนะครับ ข้าวสุกก็คือ จะเป็นข้าวต้มก็ตามข้าวสวยก็ตามเอาหมดเลยนะครับ ส่วนขนมสดเนี่ย ถ้าแต่คัมภีร์ท่านจะว่าหมายถึงทำจากข้าวยวะ นะหรือว่าบางทีก็จะแปลข้าวบาเล่บ้างข้าวเหนียวบ้างนะครับ ขนมแห้งก็คือเป็นสิ่งที่เขาบดธนชาติทำขึ้นมา ขนมสดเนี่ยจะนึกถึงอะไรดีถ้าเกิดประเทศไทยนะครับ ขนม ฮะ ขนมตัดขนมต้ม ขนมสดไง ขนมสดไงนะครับขนมหม้อแกงใช่ไหมครับพวกนี้ ครับ อะไรนะขนมแห้งก็นึกถึงอะไรดีครับประเทศไทย ครับพวกข้าวเกรียบพวกข้าวเกรียบต่างๆได้นะครับ ส่วนปลาและเนื้อเนี่ยเข้าใจง่ายแล้วนะครับฉันข้าวมันไก่อยู่อะไรพวกนี้เนี่ยชัดเจนนะครับ ฉันก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยก็ชัดเจนเหมือนกัน หากภิกษุมาข้อ1 2ผ่านนะครับ การฉันปรากฏโภชนะปรากฏข้อ3ทายกอยู่ในหัตถบาท ทายกตรงนี้ไม่ได้เอาเฉพาะโยมนะครับ กรณีนั่งฉันกับพระด้วยกันเนี่ยพระเพื่อนกัน ยื่นของมาให้ยื่นอาหารมาให้คุณเอาไหม ยื่นมือมาใกล้ๆอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นทายกนะครับภิกษุรูปนั้น ถ้าเรายกมือห้ามเรียบร้อยเลยครับห้ามภัต เขาจะดูในหัตถบาทตัวนี้หัตถบาทเราไม่ต้องพูดซ้ำแล้วนะครับวันนี้พูดเยอะแล้วเรื่องหัตถบาทนะครับก็คือหัตถบาทที่เรารับประเคนนั่นแหละ คือเข้ามาในระยะที่สามารถประเคนได้ครับคนที่จะถวายเราเนี่ย คราวนี้ข้อที่สี่ทายกน้อมโภชนะนั้นเข้ามา ก็คือเรียนไปแล้วเหมือนกันเรื่องการน้อมคือยื่นของให้นะครับไม่ใช่เกี่ยวกับตัวนะครับเกี่ยวกับยื่นของให้ ข้อห้าคือการห้ามปรากฏคือภิกษุห้ามโภชนะที่เขาน้อมมานั้นน่ะด้วยกายหรือวาจา ห้ามด้วยกายเช่นอะไรดีครับนึกภาพออกไหมครับ ยกมือกันใช่ไหมขยับนิ้วทำเหมือนไล่แมลงวันไปไปอะไรพวกนี้นะครับ แต่บางทีบางคนจะโกรธหรือเปล่าเนาะไปไล่ <laughs> เหมือนไล่เขาเลยนะ ครับไปทำการห้ามด้วยกายที่เขาจะรู้ได้ว่านี่คือการห้ามนะครับ ครับ ครับ อ๋อเอาให้ปฏิเสธเดี๋ยวลองดูนะอาจารย์ว่าได้หรือเปล่านะครับคราวนี้ห้ามด้วยวาจาเช่นพูดว่าอะไรพอแล้ว พอแล้วหรือว่าอย่าถวาย อาตมาไม่รับ อย่าเทลง จงถอยไป คำพูดนี้เป็นคำที่ห้ามด้วยวาจา คราวนี้มีตัวอย่างในอรรถกถาครับอาจารย์เรื่องกรณีพูดประชด ว่า คือบอกโยมว่าเทไปเยอะเลยเอาให้มันเต็มบาตรนั่นแหละ เป็นการห้ามภัตไหมครับ พูดประชดโยมโยมมาถวายเรื่อยเลยอิ่มอยู่แล้วอยู่แล้วก็บอกว่าอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ยังมาเรื่อยก็เลยบอกเทไปเต็มๆมาแหละให้มันเต็มบาตรไปเลย เป็นห้ามภัตไหมครับ ไม่เป็นครับ ไม่เป็นการห้ามภัตนะครับกรณีอย่างนี้ หรือว่ากรณีบอกว่า เห็นคนเขาเอาอาหารให้เราเป็นพระนะเราก็เลยพูดดักไว้ก่อนคุณเอาอะไรไหม จริงๆพูดอย่างเงี้ยคนก็จะรู้ใช่ไหมว่าเขาไม่ต้องการ แต่การพูดอย่างเงี้ยไม่ใช่การห้ามภัตใช่ไหมครับก็ไม่เป็นเหมือนกัน ฉะนั้นกรณีอาจารย์เนี่ยยังไงนะครับกรณีบอกว่า ไปเอาไปถวายองค์อื่นก่อน ยังไม่พร้อมฉัน เป็นไหมอาจารย์ยังไม่พร้อมฉัน น่าเป็นไหม ยังไม่พร้อมฉันนะครับ
ขอโอกาสนะครับอาจารย์ขอโอกาสพระเถระนะครับ ก็คือ อันนี้ความเข้าใจนะ มันก็ห้ามเลยนะครับ ยังไม่พร้อมฉันก็คือไม่รับของโยมแหละ เพียงแต่เป็นสำนวนเฉยๆนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าผมเอามาให้ อาจารย์เนี่ย
ครับ
แล้วอาจารย์บอกว่าอาจารย์เอาของผมหน่อยผมยังไม่พร้อมฉันก็แสดงว่าอาจารย์ปฏิเสธของผมใช่ไหม
ครับ
คือการปฏิเสธการห้ามนะครับเพียงแต่ว่าใช้โวหารนะแต่เมื่อกี้เขาทำประชดใส่เลยอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นไม่เป็นอาห้ามครับ
ครับ ครับ อาจารย์บอกว่าเราพูดก็ว่ามันไม่ชอบโยมของเนี้ย เป็นการห้ามหรือเปล่า ไม่ได้ห้ามครับอาจารย์อาจารย์ไม่ได้ห้ามนะครับอาจารย์แค่พูดให้เขาฟังเฉยว่าอาจารย์ไม่ชอบนะอาหารเนี้ย
ขอการนะครับขอพระละก็คืออิ่มแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยก็ห้ามเท่านั้นแหละครับนะแต่ว่าที่อาจารย์พูดว่าเนี่ยอาตมาไม่ชอบใจเนี่ยอันนี้มันต้องระวังนะครับมีแต่ทางชาวบ้านเสื่อมศรัทธานะ เพราะในคาถาธรรมบทท่านบอกพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยนะคือไม่ควรที่จะตำหนิหรือว่า ชมนะครับอาหารหรือว่าสิ่งของที่เขาถวายนะจะประณีตก็ตามจะเศร้าหมองก็ตามนะครับก็ต้องยินดีรับนะพิจารณาฉันไปเพียงเพื่ออัตภาพไปได้นะครับอันนี้ไม่ว่าโยมอย่างนี้เลยโหโยมนี่เสียใจเสื่อมศรัทธาหมดนะครับ มันเป็นการทำศรัทธาของชาวบ้านตกไปนะแล้วเชื่อว่าไม่ได้พูดตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นะครับเพราะอร่อยไม่อร่อยคือมันตัวนั้นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็น ปลาร้าครับอาจารย์ ครับก็คืออาจารย์อย่าพูดกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวโยมเขาจะเสื่อมศรัทธานะแล้วก็ไม่ตรงตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้นะครับนะ
คราวนี้พูดถึงกรณีเกิดพลาดไปแล้วไปห้ามภัตซะแล้วนะครับแล้วตอนนี้ไปห้ามภัตตอนเช้าครับฉันเช้าเสร็จตอนฉันเช้าเนี่ยไปห้ามภัต แล้วก็มีการลุกจากอาสนะไปฟังบรรยายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ตอนเพลเกิดเห็นอาหารแล้วอยากฉันขึ้นมาตอนแรกก็จะฉันทั้งเดียวนั่นแหละไปมาเห็นตอนอาหารตอนเพลแล้วมันอยากฉันขึ้นมาอีกอะทำไงดีคราวนี้ ก็พิจารณาอาหารได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งฉัน นะพิจารณาอาหารได้เหมือนกันแต่อย่าเพิ่งฉันคือยังไง ถ้าอยากจะฉันทำยังไงครับให้เข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่ง โดยภิกษุรูปนั้นเนี่ยต้องกำลังฉันอยู่ หรือเคยฉันไปแล้วหรือฉันไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลุกจากอาสนะ ทันไหมครับเอาอาหารนั้นน่ะเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่งซึ่งกำลังฉันอาหารอยู่เอาแค่นี้พอละ กำลังฉันอาหารอยู่ น้อมอาหารของตนเนี่ย เข้าไปหาภิกษุรูปนั้นพร้อมกับบอกว่า ภันเต ท่านหรือว่าตามพรรษาคือว่าถ้าเกิดท่านพรรษาน้อยกว่าเราแล้วก็บอกว่าอาวุโสนะครับภันเตขอท่านโปรดทำให้เป็นเดน นะเรียกว่าอติริตาวินัยกรรมนะครับ ภิกษุนั้นก็จะบอกว่าอะละเมตังสัพพัง ทั้งหมดนั่นสมควรแล้ว นะจริงๆบางคนเขาแปลว่าทั้งหมดนั่นพอแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ตรงตามฎีกาขยายนะครับคำว่าอาลังในนี้มีอัตปริยตะสมควรนะครับ ก็แปลว่าทั้งหมดนั่นสมควรแล้ว ทันไหมครับ ภิกษุพิจารณาอาหารไปเลยแต่อย่าเพิ่งฉันเอาอาหารนั่นน่ะน้องเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่งเขาไม่ได้หัตถบาสด้วยนะ โดยที่ภิกษุรูปนั้นกำลังฉันอยู่แล้วก็บอกภิกษุรูปนั้นว่าขอท่านช่วยทำให้เป็นเดนให้ผมหน่อย ภิกษุรูปนั้นก็จะบอกว่าทั้งหมดนั่นสมควรแล้วหรือจำบาลีก็ได้ ไม่ต้องครับไม่มีเลย ไม่มีการกล่าวเลยนะว่าต้องหยิบไปก่อนอะไรไม่มีครับแค่ยื่นไปให้ เหมือนประเคนของอะครับภิกษุนั้นก็จะพูดว่า อะละเมตังสัพพังจำมาดีก็ดีครับง่ายดีอะละเมตังสัพพังสั้นๆเอง จำได้ไหมครับอะละเมตังสัพพังนะครับนี่คำทำวินัยกรรมนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนั่นสมควรแล้ว อาหารที่ทำให้เป็นเดนอย่างนี้แล้วเนี่ย ยกเว้นภิกษุที่ทำอติริตาวินัยกรรมรูปนั้นอ่ะ ฉันไม่ได้ที่เหลือฉันได้หมดเลย นะครับ แต่รูปที่ไปทำวินัยกรรมให้เขาอ่ะฉันไม่ได้นะอาหารนั้นอ่ะ นะครับแต่รูปที่เหลือทั้งหมดฉันได้นะครับ จริงมันไม่เจอนะอาจารย์ ไม่มีนะครับ มีแต่ว่าภิกษุรูปนั้นอ่ะที่จะเป็นผู้ทำวินัยกรรมให้เนี่ยต้องกำลังฉันอยู่เท่านั้นเอง นะ แล้วเขาไม่ได้บอกให้รับด้วยซ้ำไปนะอาจารย์ในแบบอ่ะ ไม่ต้องไปรับของเข้ามานะเขาอยู่ยื่นของยื่นอาหารให้อ่ะ ครับพูดเลยทั้งหมดเขายื่นให้ก็บอกว่าทั้งหมดนั่นไม่ใช่พออาจารย์ทั้งหมดนั่นสมควรแล้ว เป็นทำอะละเมตังสัพพังนะครับ นี่ก็ทำให้ไม่เป็นอาบัติแล้วสามารถฉันอาหารนั้นได้แล้วครับ ครับ ไม่สนใจก็เราก็ไปหารูปอื่นครับ อ๋อ เป็นการห้ามพัดหรือเปล่า นั่นแหละถามว่าเป็นการห้ามพัดหรือเปล่าใช่ไหมเรานิ่งๆอย่างเงี้ย ไม่เป็นนะครับมันไม่ใช่เป็นการห้ามทางกายทางวาจาอะไร นะครับครับ
ขอโอกาสครับ มีตัวอย่างบางทีเข้ามาประเคนมาให้เราเงี้ย
ครับ
เราก็ชี้ให้รูปอื่นจริงๆคือว่าการห้ามไหมครับเคยเห็นมีทำกันอยู่
เนี่ยน่าคิด
ส่งให้รูปอื่นรับให้รูปอื่นประเคนรับให้รูปอื่นรับแทน
ให้หลูรับแทน
ใครคือว่าให้
อ๋อเขาจะมาประเคนเราใช่ไหมแล้วก็ชี้ส่งไปองค์นู้น
แต่เราก็ ใช่
นี่
เขาเห็นบ่อยเหมือนกันตรงนี้
ก็ดีจริงๆนะ จะบอกว่าห้ามหรือเปล่า เราไม่ได้ห้ามหรอกแต่เราว่าเราบอกให้ประเคนองค์นั้นแทน
ใช่ครับ
ก็พีเรื่องอาบัตินะครับ บางทีก็ไม่กล้าฟันธงนะเห็นธงจะขาด ธงจะล้มทับใส่ตัวเองนะครับ ก็ ลองคิดกันดูนะครับลองคิดกันดูว่า มันจะได้ไหม ชี้ไปหาคนอื่น รู้สึกว่าจะเคย นะครับอาจารย์ ครับ คืออันนี้เขาใช้วิธีเลี่ยงเขารู้ว่าถ้าห้ามเนี่ยมันก็จะเป็นห้ามพัด
ครับ ครับ
แต่เราไม่ห้ามเรารีบชี้ใส่ไปก่อน
ครับ
นี่นะ เอาความ คือหลักฐานนะไม่มีหรอกอย่างเงี้ยหาไม่ได้นะครับถ้าความเข้าใจส่วนตัวนะ ถ้าไม่สงสัย นะครับไม่สงสัยนะก็ได้ ชำระวิตกได้หรือเปล่า อยู่ที่คนนั้นเองนะครับว่าจะตีขนาดไหนอยู่ที่คนประพฤตินะ ก็จะพูดไว้กลางๆนี่นะครับว่า ชำระวิตกได้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับ
ขอโอกาสนะครับ ความจริงแล้ววิธีปฏิบัติง่ายๆครับ ห้ามแต่ตอนเขายังไม่เข้ามาหัตถบาท ก็ไม่เป็นไรครับห้ามเลยโยมอาตมาไม่เอา เขายังไม่เข้าหัตถบาทไม่ชื่อว่าเป็นการห้ามพัด ง่ายๆครับคือผมทำอย่างนี้นะ เวลาเขาจะมาโยม ไปเคนรูปนั้นไป เรียบร้อยครับ
เขาที่ประตูเขาบอกโยมเดี๋ยวหยุดก่อน อาตมา
เอาไว้ตอนเพลก็ได้โยม
เอาไว้ตอนเพล เดี๋ยวมันก็
เอาจริงนะครับใช้วิธีนี้จะไม่เป็นครับห้ามได้แต่ไม่เป็นการพัดคืออย่าให้เขาเข้ามาในหัตถบาท นะครับเพราะมีองค์ของมันอยู่ใช่ไหมครับ มาต่อข้อใหม่บ้างนะครับ มีพระเณรท่านถามมาว่า พระดูดบุหรี่ต้องอาบัติอะไรครับสมควรหรือไม่ครับอย่างไรขอความอนุเคราะห์ครับนะครับ ความจริงแล้ว ไอ้การดูดบุหรี่ไม่มีโดยตรงนะครับไม่มีโดยตรงที่ปรับอาบัติ แต่ก็มีที่พูดไว้ในที่หนึ่งเรื่องของพระ ปรินทวัชชะหรือเปล่านะครับที่ท่านเป็นโรคปวด ศีรษะ และพระองค์อนุญาตให้มีการสูดควันนะครับอาจจะเข้าทางจมูกอะไรหรือเปล่านะครับสูดเข้าไป นะครับเพื่ออนุญาตแค่นั้นนะครับแต่ว่า ถ้าหากมันเป็นของมึนเมานะครับถ้าหากเราเอา มหาประเทศสี่เข้ามาจับนะครับว่าสิ่งใดที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าไม่ควร แต่มันเข้าได้กับสิ่งที่ ไม่ควรขัดกับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นไม่ควรแก่ภิกษุทั้งหลายเอาอันนี้เข้า มาพูดก็น่าจะพอได้นะครับแต่ถ้ามีเหตุอย่างที่พระปรินทวัชชะนะครับจะปวดหัวหรืออะไรเป็นต้นนะครับที่ท่านเป็นโรคอยู่ริดสีดวงอะไรอย่างนี้นะก็ เป็นได้นะครับแต่โรคหายแล้วก็หยุดนะครับ แต่ไม่ใช่บุหรี่ตรงนะครับคือมีการสูดควันเข้าไปได้ นะครับแต่สูดควันสมัยก่อนไม่รู้ท่านเอายังไงนะครับแต่ดูอาการแล้วก็ไม่สมควรนะครับ ก็ไม่สมควรนะอาจจะสูดนั้นก็ไม่สมควร ต่อเลยนะครับ สาหร่ายทอดกรอบ เมล็ดฟักทองนะครับแตงโมจัดเป็นยาไหมครับ อาหารชนิดไหนจึงจะจัดเป็นยาครับ เราจะมีข้อวินิจฉัยยังไงเกี่ยวกับ การกินยา อันนี้นะครับตอบไปก่อนนะครับสาหร่ายทอดกรอบเม็ดฟักทองแตงโม ไม่จัดเป็นยาครับไม่จัดเป็นยาเป็นยาวะการิกก็คือเป็นอาหารนะครับ อาหารที่จัดเป็นยาได้ในการบางคราวก็อย่างที่อาจารย์พูดไปใช่ไหมครับ อาหารที่จัดเป็นยาได้ก็คือพวก น้ำต้มเนื้ออะไรนี้ใช่ไหมครับน้ำถั่วเขียวในการบางคราวคือตอนป่วย นะครับ
อาหารที่จัดเป็นยาคือเนยใสเนยข้นน้ำผึ้งน้ำมันมันผึ้งน้ำอ้อย
เพราะภิกษุ อันนั้นไม่ใช่อาหารครับแต่เป็นอาหารประณีตได้ครับเป็นอาหารประณีตแต่เป็นยาตัวนั้นนะครับ
แต่ว่า
แต่ว่าตัวอาหารโดยตรงเป็นยาวะกาลิกเนี่ยจะจัดเป็นยาได้เนี่ย ก็ในการบางคราวแค่นั้น เพราะว่ายาวะกาลิกหมายถึงแต่เช้าชั่ว เที่ยงนะครับ เวลาเราจะฉันยาไม่ถึงมันเป็นยาจริงๆนั่นแหละครับอย่างชานะครับชาเขียวนี่นะมันเป็นยาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่มีเหตุแล้วไปฉันนี่มันก็ต้องอาบัติอยู่ดี ใช่ไหมครับมันฉันได้ตลอด7 วันก็ตามแหละ เพราะมันผสมกับน้ำตาลใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่มีเหตุแล้วไปฉัน ต้องการฉันเฉยๆเนี่ยไปฉันมันก็ เป็นอาบัติครับ นะเป็นอาบัติทุกกฎเหมือนกันฉันยาไม่พิจารณาเพราะไม่ตรงกับเหตุ อย่างนี้นะครับ สิ่งที่จะจัดเป็นยาได้ก็คือสิ่งไหนก็ตามไม่จัดเป็น อาหารนะครับไม่จัดเป็น อาหารกิจ คือไม่สำเร็จกิจของอาหารนะครับ ไม่มีคนในชนบทนั้นๆกินเป็นอาหารกัน สิ่งนั้นทั้งหมดจัดเป็นยา นะครับอย่างขมิ้นอะไรนี่มีโดยตรงใช่ไหมครับอะไรก็ตามแหละที่มันไม่เป็นอาหาร เขาไม่กินเป็นอาหารกัน กินเพียวๆเป็นอาหารกันไม่ได้อย่างหน่อไม้นี่นะครับกินเป็นอาหารได้นี่เป็นยาไหมครับ ไม่เป็นนะครับแต่สิ่งไหนก็ตามที่มันกินเป็น อาหารเลยโดยตรงไม่ได้เนี่ยอย่างนั้นจัดเป็นยาครับอย่างพริกอย่างเงี้ยพริกนี่จัดเป็นยานะครับ มันไม่มีใครกินกันเพียวๆหรอกต้องผสมกับอาหารใช่ไหมครับต้องผสมกับยาวากาลิก ไม่เอาไม่ได้ครับ ความจริงแล้วมีหลายอย่างนะที่เขา ทำกันแบบนี้ได้นะครับแต่ก็ไม่เอาครับ นะ อ้าว ก็คือมันจัดเป็นอาหารเหมือนเดิมนั่นแหละครับ อย่างกล้วยอย่างนี้นะครับมันมีสรรพคุณใช่ไหมครับ กินแล้วมันสามารถ อะไรครับเป็นโรคกับรักษากระเพาะแต่ถึงยังไงกล้วยมันก็จัดเป็น ยาวากาลิกนะครับ มีเพื่อนผมรูปหนึ่งนะครับ ท่านอยู่เวียดนาม ตอนนี้ท่านสึกแล้วตายแล้วนะครับท่านเป็นมะเร็งลำไส้ นะ ท่านก็พยายามรักษาอยู่ โยมก็บอกหมอก็บอกว่าต้องบริโภคอาหารเวลาวิกาลนะ ต้องกินอาหารไม่งั้นหมอไม่รักษา แกก็ไม่ยอม พอไม่ยอมอาการมันก็ทรุดลงทรุดลงทรุดลงสุดท้ายก็ ยอมสึกครับสึกดีกว่า จะให้กินอาหารนี่ไม่เอา รู้อยู่มันผิดวินัยนะครับท่านก็เลยสึกไป ก็รักษาดูเหมือนจะหายครับไม่นานก็ ไปติดยาเพิ่มนะครับ สุดท้ายก็ เสียชีวิตนะครับตายแล้วนะครับ นี่ท่านรักวินัยยิ่งกว่าการกินอาหารนะครับ
พูดเสริมนิดหนึ่งก็ได้มั้ง วิธีการดูเรื่องอาหารเมื่อกี้ไอยาเมื่อกี้นะครับดูอย่างนี้นะว่ามันสามารถกินเป็นอาหารได้เลยสดๆนะครับโดยไม่ต้อง ไปผสมกับอาหารอย่างอื่นนะครับพวกนี้ถึงจะเป็นอาหาร เว้นอย่างนึงนะครับเว้นพวกที่มีกล่าวไว้โดยตรงในพระบาลี ในเภสัชขันธกะนะครับจะมีกล่าวโดยตรงเลยเป็น5หมวดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถึงแม้จะกินสดๆเป็นอาหารได้ก็ไม่จัดเป็นอาหารเพราะมีกล่าวโดยตรงในคัมภีร์ในพระบาลีนะครับแต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้ต้องเอาหลักนี้ไปจับคือสามารถกินเพียวๆคล้ายๆที่เรากินผักกินอะไรกันนะครับได้เลย พวกนี้จะเป็นอาหาร แต่ถ้าเกิดกรณีต้องผสมกับอาหารอย่างอื่นเช่นพวกไอ้สมุนไพรบางอย่างต้องมาใส่แกงใส่อะไรใช่ไหมครับ ต้องผสมอาหารอย่างอื่นหรือว่าต้องผสมกับน้ำตาลที่เป็นสัตหกาลิกเป็นต้นก่อนเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ก็ไม่ใช่เป็นอาหารก็เป็นยาเหมือนเดิมนะครับ จำไว้ไงครับไม่ผสมกินเป็นอาหารได้เพียวๆโดยไม่ต้องผสมกับยาวกาลิกหรือสัตหกาลิก อย่างอื่นนะครับมีสองอย่าง ครับ
ไอ้ มะขามเปียกอะ มะขามเปียกนี่ตกลงเป็นยาหรือเป็นอาหาร
อาหารครับ
นะ
ครับมะขามเปียก
ขอโอกาสนะครับขอโอกาสตอบปัญหา ข้อหนึ่งครับ